IDL Hospital โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทาง ชูศัลยกรรมแบบครบวงจร ภายใต้การบริหารของนายแพทย์ ฉัตรพล คงเฟื่องฟุ้ง จึงเป็นที่ยอมรับและบอกต่อด้วยคุณภาพ จรรยาบรรณและการันตีโดยทีมแพทย์ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ล่าสุดได้รับรางวัล The Masterpiece Business of Aesthetic and Surgery Hospital ในงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ Thailand Health and Beauty Award 2023 เป็นรางวัลใหญ่ที่สุดแห่งวงการศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทาง โดยคุณหมอปรัชและคุณหมอโอปอ เป็นตัวแทนรับรางวัลและขึ้นพูดขอบคุณในงานอีกด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมหมอปรัดนะครับ เป็นตัวแทนโรงพยาบาล IDL นะครับ
สวัสดีครับ ผมหมอโอปอนะครับ เป็นตัวแทนของโรงพยาบาล IDL Hospital ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ รายการอายุน้อยร้อยล้านนะครับที่มอบโอกาสดีๆนะครับให้แก่ IDL Hospital นะครับ IDL Hospital เนี่ยได้รับรางวัลตัวส่วนของรางวัลนี้นะครับเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกทีนะครับเรื่องที่ได้เห็นความสำคัญนะครับ ที่เราได้พัฒนานะครับ ได้พยายามปรับปรุง แล้วก็นำพาเทคนิคใหม่ๆนะครับ เพื่อมาสู่การรักษานะครับทางด้านศัลยกรรมตกแต่งในประเทศไทยนะครับ ให้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ แล้วก็เป็นมีชื่อเสียงระดับโลกครับผมศัลยกรรมนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับจะเป็นศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะครับ ตั้งแต่ส่วนของศัลยกรรมจมูกนะครับศัลยกรรมใบหน้า อย่างเช่นการดึงผ่าตัดดึงหน้านะครับ หรือการผ่าตัดอย่างอื่นนะครับ รวมถึงการผ่าตัดแปลงเพศด้วยครับ การที่เราจะมีการอัปเดตนะครับ ก็คือมีการอัปเดตโครง อัปเดตนะครับ เรื่องของการผ่าตัดบริเวณใบหน้านะครับ โดยเฉพาะการอัปเดตอย่างเช่นการลดวัยนะครับ การใช้การผ่าตัดหรือการที่มีการใช้เทคนิคอื่นๆเข้ามาร่วมด้วยนะครับ เดี๋ยวลองถ้าเกิดรายละเอียดยังไงขอช่วยติดตามทางเพจของโรงพยาบาล IDL Hospital ด้วยนะครับ การตลาดนะครับ หลักๆของการตลาดเนี่ยเราจะมีการแผ่ข้อมูลนะครับ ทางด้านศัลยกรรมตกแต่งนะครับ ให้มีความทั่วถึงนะครับในหลายกลุ่มช่วงอายุนะครับอนาคตแผนว่าจะมีการขยับขยายไปนะยังต่างประเทศด้วยครับผมหลายๆคนนะครับที่ยังคิดกังวลลังเลนะครับ เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมตกแต่งนะครับ หรือการทำเกี่ยวกับความงามอย่างอื่นทางด้านผิวหนังนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ทางด้านโรงพยาบาล IDL ของเราเป็นโรงพยาบาลที่มีแพทย์เฉพาะทางนะครับ ทุกสาขานะครับ ประจำอยู่นะครับ เราจะให้ข้อมูลนะครับ ให้วิธีการรักษาที่ถูกต้องตามมาตรฐานอย่างครบถ้วนนะครับ จึงทำให้มั่นใจได้เลยครับว่าการมารักษาการทำการรักษาการเสริมสวยนะครับ ที่โรงพยาบาล IDL เนี่ยเป็นได้รับการที่มาตรฐานระดับโลกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสนใจนะครับ สามารถติดต่อนะครับที่ตัวส่วนของ add ไลน์นะครับ IDL Hospital หรือตัวส่วนของเพจ Facebook นะครับ IDL Hospital ได้เช่นกันครับ